เขาจะแต่งตัว
อืม
เสื้อผมจะแห้ง ไปแล้วไปแล้ว เพิ่งตื่นไหมไม่ยุ่ย เสื้อผมจะแห้ง ประดา ประดาพวกสกลนคร ทีมงานสกลนครก็ตื่นแต่ตี 3ผมไม่เห็น แม่ของแม่ของขึ้นมาหนึ่งของในนี้ก็ตี 3นี่แบบสไตล์บ้านเรา
เฮ็ดหยัง
ใจตั้งต่อพระธรรม มีความสุขเลิศล้ำนั้นคำสั่งผู้ที่สาตัดลงเป็นตอนตอนเพื่อบรรทอนนั้นความคุ้ม เพิ่นบอกว่ากิเลสสมใจเจ้าสิบางเบาบ่ห่มห่อ
อ๋อจะท่าน พ่อศักดิ์ฮอลแลนด์ขอบคุณพ่อศักดิ์ก่อน อันนี้แม่เอ เอขอนแก่นจากเยอรมัน
การทำบุญจัง
ตื่นมากับหมาหนูเนาะ
อืม น่าดูดู
ยังไงคือเต็มไม้เต็มมือ
แลนด์
อยากท่วงอยากอาย ยังคือเต็มไม้เต็มมือเนี่ย
คนมาจากเยอรมันก็ฮอลแลนด์
บ่
ให้มาไล่ลูกสาว
เดี๋ยวได้ไปไหนกันละ
ฮะ
ไอ้น้องเต็มยิ้ม
อุ้ยอุ้ย โอ้เดี๋ยว
บาทหนึ่งได้บาท
เสื้อบ่ได้เด้อนี่ เสื้อบ่ได้เด้อนี่
โน้ได้อีหลี
จะไปไกลหนาเพิ่นเหนือ
อันนี้อะไร3,000ไม่ดี แล้วก็ร่วมทำบุญ
ตื่นมากับหมาเหรอเนาะ
ฮะไม่ดี จำไม่ได้นะ
จำได้ไหม
จำไม่ได้
จำได้ไหม
ไปเขียนไว้ไปเขียนไว้ ไปเขียนไว้ลูก เขียนเองเลย
มากินข้าวกันอีกรอบมัน
กินเด็ก กินกล้วย
ได้หมอนเลยกอดอยู่เนี่ยสิไปหานอน
เช้าแล้วเมื่อกี้นี่ จะหนีไปนอน
เอาพอดีนั่งหน่อยออกมาพอดี
ว่าจะมาผ่านโอกาสนี้นะ
แมนแมน เดี๋ยวเขาสิว่าอีก
แม่เอแม่เอขอนแก่นเยอรมัน เขียนอันใหม่เลย พ่อศักดิ์ฮอลแลนด์
เอาแม่ก็ไม่ได้ล้างนะ
ฮอลแลนด์
ตัวเหลวกันแดดตัวลูก
3,000
เยอะตัว
แม่เอ๋ขอนแก่นเยอรมัน
เขาก็ลากหนาฮอลลวีนออกว่าหันนี่
ขอนแก่นเยอรมัน
เออแต่งตัวน้อง
ตรงนี้มี
ได้นอนหรือยัง
2,000
เขานอนแล้ว
นั่นเดี๋ยว
โอ้ยได้นอนหรือยัง
บอกท่านน่าจะชวนแจ้ง
ของเปาเอกครับของใครนะ
แม่ลี 3,000
แม่ลี 3,000
แล้วก็ร่วมทำบุญ 1,000 บาท
ต้องทำบุญ 1,000 บาท
ไม่300
300ตัว
เออแม่เต๋า
2,000
3,000
แล้วก็ทำบุญ 1,000 บาท
3,000เจอลูกศูนย์ถ้าผมมีก็เอาในหัวลง
โอ้ย
สวัสดีค่ะคุย
เออใหญ่ไหล
มาเลย 3,000ทำบุญ 1,000 บาท อันนี้บัตรแข็งสองใบ
แล้วสิไปนอนโรงเรียนถูกหรอ ไปนอนโรงเรียน
ละแค่ไหนเนี่ยสองใบ
โรงเรียนจะเงียบกว่านะเพราะว่าที่นี่มันเสียงดังอุ้ยแฟนนี่มา
อยากมีแม่มาเป็นลูกก็พอ
เอาลูกก็พอเนาะลูกเอ้ยลูก
แม่ไม่หนาขึ้นกันอยู่ตลอด
แค่คนไหน
ว่าดันเจ้าแล้ว
พอลูกกำลังมาจัดการ
บ่ว่านั่นก็บ่ว่านั่น
เออ เออ
เข้าห้องแล้ว อ๋อแซงเข้า ชมรมยูทูบเบอร์
บ่นะ
หืม
อาบน้ำอาบน้ำไปเปลี่ยนหา
ไป
มาลูกจะมาว่าน้ำลาเด้อ
อืม
อ้าว เออคนลูกเจอ
จะมาว่าน้ำลา
เออ เออ เออ
อืมอืมอืม
ไม่น่าไปซื้อของ แต่ไปลองเพลง
เมื่อวานนี้เลยเพราะนั่นนะ
หืม
200,000เลยสุด
ใคร
หลายพอกันเต้
อ๋อเออเออเออเห็นอยู่ ร้องเพลงเลยนะ
แมวไว้ในกระเป๋า ไม่ได้ฟงดอกมัน
ไปนอนไปดิไปนอนไป
ว่าเนี่ยว่า ไปเอาบักพร้าวมาว่าสินอนบ่ได้นอนซ้ำว่ะ
ได้ยินอยู่ว่าพ่อผู้ใหญ่ให้ไปเอาข้าว
โอ้ยจะย้ำหู
ตีประมาณเกือบตี 4แม่ก็นอนอยู่ในรถเนี่ย
ผมไปนอนอยู่วัดเลยผม
อ๋อเห็นว่าหมาหอนมันขึ้น
เอ แต่
มันเป็นปกติมันมีคนอยู่แล้ว วัดกับมันเป็นอยู่แล้ว
วัดกับเนาะ
แม่น
แต่ว่าผีสิอยู่ไหนก็สิ
นี่ก็สิบอก
อืม
มีอยู่วัดก็ไปอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละหลาย
แม่นอยู่
ว่าโรงพยาบาลมันหลายกว่าวัดโรงพยาบาลเห็นไหมโรงพยาบาลเนี่ยของแท้เลย
โรงพยาบาลอะไร
ไปเลยไม่ต้องเบา
<laughs> อืม อืมอืม เครียดแล้วเครียดแล้ว
เซิร์ฟเนี่ยมึงกับเซิร์ฟหมู่บ้าน
เขาห่มแน่
มาดมฉันหรอก
เออเขาห่มนั่นล่ะ
เฮียมสิออกเขาห่มแน่เฮียมสิออก
เขาไปหากิน
เฮียมสิออกมันสิเย็นเลย
นะ
อืม
มึงอย่าว่ามึงเห็นไปจอบกระเทยอยู่หน้าห้องน้ำซุมือกูเห็นซุมือมึงเศร้าไปสัตว์ตาพ่อเอกนี่
อืม
นี่เพราะ อีหลีนี่อีก
จัดการเลย
พ่อเอกไปซุมือ
โอเคนี่ละนี่ละ
อ่า
มาที่ถ้าที่
เก็บไว้
กับไทยผู้เดียว
ดีๆเด้อน่ะ
อืม
แต่ว่ามุมกล่องคนละมุม
เก็บไว้แจ้ง
แม่น
แม่เต๋าเก็บไว้
แม่นอยู่หน้าเวทีคือกัน
เปิด
แล้วแต่เพิ่นจับตัวได้เลย
ไปหากินข้าวหากินข้าว ทอดปลาสลิด
คือในหมอน้ำค้างนี่มาหลายที่มือแรกได้ไง มือแรกน้ำค้างโอ้เปียก
ปลาสลิดข้าวต้มพร้อม ใส่มีขอบคุณบ่ มากินขอบคุณเนี้ยมีขอบคุณให้กินบ่
ค่ะมีขปุ่นบ่
ไม่เห็นเพิ่นเห็น
ไม่ได้เล่นสดหรอกน้องวันนี้เนาะ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ